โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะ ในวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวเจ้าคิริโตะอีกรอบหนึ่งนะครับ ในคอมเมนต์นั้นที่บอกให้ลองเอาเจ้าตัวคิริโตะเนี่ยไปลงเจ้าตัว summerevent นะครับ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาบอกเทคนิคต่างๆสำหรับผู้เล่นใหม่จริงๆเลยนะ แบบที่ใหม่เอี่ยมอ่องแกะกล่องให้ดูกันเลยดีกว่าว่าเจ้าตัว summerevent เนี่ยมีเทคนิคต่างๆในการลงยังไงให้ง่ายที่สุดตั้งแต่แบบเวล1ก็น่าจะลงได้แหละเนาะถ้าได้รู้เทคนิคนี้กันทั้งหมดแล้วเนี่ยก็ผมคิดว่าน่าจะทำให้ลงเจ้าตัว Summer Event ได้ง่ายขึ้นด้วยเนาะเพราะว่าอีกไม่นานผมว่าไม่น่าจะเลยอัปเดตหน้าเนี่ยมันก็จะแบบน่าจะปิดอีเวนต์ไปแล้วแหละในเจ้าตัว Summer Event เนี่ยอย่างน้อยก็คือแบบถ้ามือใหม่ได้ไปยังไงก็ดัน story ได้ง่ายขึ้นแน่นอนผมรับประกันได้เลยโอเคจะเป็นยังไงในคลิปเนี่ยจะมีเนื้อหาอะไรที่แบบคุณผู้ชมต้องการรู้นะครับก็เดี๋ยวเราลองไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับแต่ก่อนที่จะไปเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะถ้าใครคิดว่าเป็นกำลังใจเอ้ยใครคิดว่าเป็นประโยชน์เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้พี่ด้วยแล้วสำหรับใครที่แบบอยากให้พี่รีวิวตัวละครอะไรหรือแบบใครมีรหัสที่อยากให้รีวิวหรืออยากให้มากด unique ให้เนี่ยก็อย่าลืมส่งมาได้ที่ Discord พี่เลยนะก็ Discord ผมจะอยู่ที่ใต้ลิงก์ใต้ลิงก์คลิปนี้เลยละกันก็ไปผมจะอยู่จะพูดว่าอะไรวะเอาใหม่ขอใหม่ใครที่สนใจแบบอยากให้กด unique ให้หรืออยากให้พี่รีวิวตัวอะไรที่แบบมีเจ้าตัว unique ดีๆเนี่ยที่อยากให้ผมมารีวิวให้ก็สามารถติดต่อผมเข้ามาได้ที่ Discord ส่วนตัวนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Dis ไว้ให้โอเคงั้นเราก็ไปเริ่มรับดูรับชมกันเลย let's go
ตัวมันก็อาจจะเป็นฉันคนที่เธอตกหลุมรักคนที่เธอต้องนอนละเมอคิดถึงมันอาจจะเป็น
โอเค ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าในคลิปนี้เนี่ยเราจะมารีวิวคิริโตะให้ดูแต่ก่อนไปรีวิวเนี่ยผมก็ขอถือโอกาสนี้ในการแนะนำคุณผู้ชมทุกคนเลยนะที่เป็นแบบคุณผู้ชมที่เป็นมือใหม่หรือว่าใครที่เป็นมือเก่าแล้วอยากดูเนี่ยผมก็ไม่ติดนะใครที่แบบมีเทคนิคดีๆที่คิดว่าเอามาแชร์และเป็นประโยชน์ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะอันนี้ก็น่าจะเป็นส่วนที่ผมคิดเองทั้งหมดนะครับเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมที่ผมคิดว่าถ้าใช้เทคนิคนี้ไปเนี่ยก็น่าจะดีสำหรับผู้เล่นใหม่นะซึ่งมันก็อาจจะมีถูกบ้างผิดบ้างก็ใครที่มีความรู้เนี่ยก็มาช่วยกันคอมเมนต์ได้นะในคลิปนี้โอเคถ้างั้นเราก็ไปเริ่มฟังกันเลยดีกว่าก็ในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาสอนวิธีการลงดัน Summer Event นะครับสำหรับผู้เล่นมือใหม่นะก็ไปดูกันเลยก็ในคลิปเนี่ยที่ผมเริ่มทำเพราะว่ามีคอมเมนต์หนึ่งเนี่ยบอกให้ผมเนี่ยลองรีวิวเจ้าตัวคิริโตะในประตู Summer เนี่ยผมก็เลยคิดว่าจะสอนไปด้วยละกันสำหรับมือใหม่โอเคสำหรับการเลือกด่านเนี่ยด่านที่ผมไม่แนะนำเลยจริงๆที่ผมได้ไปเล่นมานะก็คือด่านที่เป็นด่านคำสาปอ่ะผมจะโชว์ให้ดูแล้วกันในเกมแต่มันเป็นด่านอะไร Curse Academy เนี่ยแหละประมาณนี้แล้วก็ไม่ควรเล่นด่านที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรข้อจำกัดเป็น High Cost นะครับเพราะว่ามันจะทำให้เรานั้นวางตัวได้ยากขึ้นแล้วก็ยิ่งเราไม่มีตัวตังเลยเนี่ยหรือตัวแบบพวกบูมา ตัว Speed Cart หรือ Speed Wagon แล้วก็ตัวนามิเนี่ยมันจะทำให้เล่นเกมนี้ได้ยากขึ้นนะครับแต่ผมคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะมีแล้วแหละตัวตังแต่มันก็ยังถือว่าเล่นได้ยากอยู่ดีนะซึ่งถ้าเล่นไอ้ High Cost ผสมกับเจ้าตัวด่าน Curse Academy เนี่ยมันจะทำให้เล่นแบบยากจริงๆผมมีตัว unique ยังรู้สึกว่ามันยากเลยเพราะว่าด่านนี้มันจะมีตัวบินออกมาด้วยนะแล้วก็อันที่3เนี่ยไม่ควรเลือกเล่นด่านที่มีตัวละครแบบเป็นตัวบินเยอะๆ เช่นด่าน Curse Academy เหมือนกันหรือว่าใครที่เป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยอาจจะยังไม่มีตัวที่ตีตัวบินแบบเก่งๆเนาะก็แนะนำให้เลี่ยงด่านนั้นไปดีกว่าด่านที่ผมแนะนำให้เล่นส่วนใหญ่นะก็ด่านที่ไม่มีตัวบินเช่นด่านดาวนาเมกหรือแบบด่านชิกันชินะชิกันชินะก็ทางมันก็สั้นเหมือนกันนี้ก็ถือว่ายากอยู่เหมือนกันก็ใครที่แบบเล่นได้ก็เล่นละกันเนาะสำหรับใครที่เล่นไม่ไหวก็ลองเลือกเป็นด่านที่ไม่มีตัวบินดูต่อมาเลยต่อมาก็คือเป็นเหตุผลที่ทำไมควรถึงลงไอ้เจ้า Portal Summer ตัวเนี้ยอีเวนต์เนี่ยเพราะว่าอย่างแรกเลยนะตัวละครที่เราได้มา5ตัวเนี่ยที่เราจะได้เนี่ยเป็นตัวละครที่ส่วนใหญ่แล้วติด tier นะครับแล้วก็สามารถเล่นได้ดีเลยดีกว่าการไปสุ่มหาตัวละครแล้วไปปั้นอีโวผมคิดว่าอย่างนั้นนะเพราะว่าไอ้เจ้าอีเวนต์เนี่ยเราสามารถเล่นแล้วถ้าได้ตัวมาเนี่ยเราก็สามารถเก็บเปลือกหอยเพื่อไปซื้อของมาเขาเรียกว่าอะไรไปซื้อ item ในการอีโวตัวละครเนี่ยได้เลยนะง่ายๆเลยซึ่งอีเวนต์เนี่ยผมว่าเหมาะมากๆสำหรับใครที่จะแบบมาเริ่มเล่นเจ้าเกม Anime Adventure เนี่ยผมคิดว่าควรที่อย่างยิ่งที่จะเล่นเจ้าตัว Portal Summer ตัวนี้แล้วก็ตัวละครที่ได้เนี่ยจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นตัว Secret นะ Secret ในที่นี้ผมไม่ได้หมายถึงแบบกรอบแดงหรือแบบตัวกรอบแดงที่มันนั่นแหละอย่างที่ผมบอกไปมันเป็นตัวที่แบบถ้าจบอีเวนต์นี้แล้วอาจจะหาไม่ได้เลยเช่นเจ้าตัวของโกดีโรเจอร์หรืออาจจะเป็นตัวของโพไซดอนนะครับที่หายากๆมันหายากปะวะมันก็ไม่ยากแหละเนาะผมเห็นเกลื่อนเซิร์ฟเลยก็ประมาณนี้แหละซึ่งไอ้เจ้าตัวโพไซดอนเนี่ยมันก็ถือว่าติด tier แบบ top อยู่นะเท่าที่ผมสังเกตเนี่ยแล้วต่อมาก็มันมีเวลาจำกัดในการหาอย่างที่บอกไปมันก็จะเป็นตัว secret แหละเนาะมันก็จะมีเวลาจำกัดนะครับไม่ได้เปิดหาให้แบบตลอดทั้งเกมอะไรขนาดนั้นซึ่งการลงเจ้าตัวเนี่ยมันผมคิดว่าน่าจะทำง่ายกว่าการไปแบบฟาร์มเพชรหานะในช่วงแรกๆหรือว่าใครคิดว่าการฟาร์มเพชรง่ายกว่าก็อันนั้นก็แล้วแต่เลยแล้วแต่ที่ทุกคนสะดวกเลยละกันโอเคไปอันต่อไปเลยดีกว่าอันต่อมาก็จะเป็นวิธีทำให้เล่นง่ายขึ้นไปอีกนะครับสำหรับที่ผมคิดไว้นะอย่างแรกเลยก็คือการเล่นกับเพื่อนนะครับซึ่งการเล่นกับเพื่อนเนี่ยมันจะทำให้เราได้คุยได้พูดคุยกับเพื่อนนะครับในการเลือกด่านแต่ละด่านหรือว่าในการเลือกข้อจำกัดของด่านนะครับผมแล้วก็ในการวางตัวอาจจะคุยได้ง่ายกว่าการที่แบบไปเล่นกับคนอื่นใน map หรือว่าแบบไปหาลงตาม Discord อะไรประมาณนั้นผมคิดว่าเราจะได้คุยกันได้ง่ายกว่านั้นต่อมาก็คือการที่ทำให้เราได้เล่นง่ายไปอีกก็ควรที่จะมีตัวละครเริ่มต้นดีๆสักตัวเช่นตัววางเงินละกันผมคิดว่าตัววางเงินก็สำคัญนะแล้วก็ตัวที่มี damage ที่ไม่ได้แบบแย่จนเกินไปหรือแบบนั่นแหละแย่แบบหนักขนาดนั้นอ่ะทุกคนเข้าใจนะโอเคต่อมาก็เป็นอันนี้ผมแนะนำสำหรับคนที่มีเลเวลหรือมีตัวละครที่แบบสูงในระดับหนึ่งแล้วแหละไปเล่นกับชาวต่างชาติแล้วใน Discord อ่ะแล้วจะไม่โดนด่าผมก็แนะนำให้ไปลงกับพวกนั้นนะเพราะว่าอย่างแรกคือมันจะเบาสมองคุณไปได้เยอะถ้าไม่ได้โดนด่านะก็จะเบา การเล่นแบบไม่ต้องมานั่งโฟกัสตลอดเวลาอะไรขนาดนั้น ต่อมาก็เล่นด่านที่ตรงกับตัวละครที่ธาตุเรามีนะครับ เช่นมันจะมีธาตุไฟ ธาตุแสง ธาตุน้ำ ธาตุสายฟ้า อะไรประมาณเนี้ย ซึ่งมันจะบวกเปอร์เซ็นต์ damage ที่ตัวละครเรามันจะทำได้เพิ่มขึ้นไปอีกนะ และต่อมาก็การใช้ skin ตัวละครเนี่ย มันก็จะบวก damage เหมือนกันนะ แล้วก็มันก็จะบวกเปลือกหอยที่เราจะได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ บวกเปอร์เซ็นต์โอเค จะยังไงมากกว่านี้ก็เดี๋ยวลองไปดูกันในเกมดีกว่า เดี๋ยวผมจะได้อธิบายได้ง่ายขึ้นมากกว่านี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่า โอเค ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่กันในเกม Anime Adventure แล้วนะในตัวเกม ก็เดี๋ยวผมจะมาอธิบายเพิ่มเติมสำหรับเจ้าอีเวนต์ตัวนี้ละกันวิธีการเข้าร่วมอีเวนต์เนี่ยก็คือไปเล่นด่านของมันแล้วเนาะ ก็ต้องมี portal ใช่ไหม เราก็สามารถมาซื้ออะไรต่างๆ ได้ที่ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นที่เอาไว้สุ่มนะครับ สุ่มหาตัวละคร ซึ่งในไข่หรือเจ้า Summer Star เนี่ย มันก็จะมี 14 skin ที่แตกต่างกันนะ เท่าที่ผมเห็นก็จะมีไอเทนเงินแล้วก็ซากุระ แล้วก็อะไรอีกอะเยอะอะแต่ผมจำไม่ได้ละกันประมาณนั้น แล้วก็มี 3 Exclusive Unit แต่ว่ามีตัวละครหลักๆ ที่ผมสังเกตเห็นนะ ก็จะมี 5 ตัวเลยก็คืออย่างแรกนะครับ คือเจ้าอับดุล แล้วก็ตัวอะไรอะฮาดิบาวฮาดิบาว แล้วก็โรเจอร์โรเจอร์ แล้วก็โพไซดอน แล้วก็คิซาเมะนะครับ ที่มีให้ EVO 5 ตัวนี้แต่ผมก็ไม่ได้เห็นมีตัวละครมากกว่านี้นะ ก็น่าจะมี 5 ตัวแหละ ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็คือของที่ใช้ในการทำ EVO เจ้าตัวละครที่ผมบอกไปในตอนช่วงต้นๆนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่มี Summer Portal เนี่ย ก็สามารถมาซื้อได้เนาะ ซึ่งถ้าเราสุ่มไอ้เจ้า Summer Star แล้วแบบดวงแย่จัดๆเลยเนี่ย มันก็จะมีpity ให้เรานะครับ หรือว่าระบบความสงสารนะ ก็จะมีถึงเมื่อสุ่มถึง 400 เนี่ย มันก็จะได้การันตี 1 ตัวนะ แต่ก็มีโอกาสออกตัวเดิมซ้ำที่เรามีอยู่แล้วนะ ใครดวงดีก็อาจจะไม่ต้องสุ่มถึง 400 ก็อาจจะได้ตัวละครเลยโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ซึ่งตัวละครที่ผมมีแล้วเนี่ย ก็จะมีพวกฮาดิบาวฮาริบาว แล้วก็อิซาเมะอับดุล แล้วก็โพไซดอนนะครับ ประมาณ 4 ตัวนี้ ซึ่งผมยังไม่มีโรเจอร์นะ เดี๋ยวก็ว่าจะแบบไปหาลงเล่นเพื่อให้ได้โรเจอร์มาเนี่ยแหละ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่า ก็ที่น้องเขาขอมาว่าอยากให้รีวิวเจ้าตัวคิริโตะในด่านนี้นะครับ ว่าจะเป็นไงก็ไปดูกันเลย ซึ่งหน้าตาของเจ้าตัว Portal Summer Event เนี่ย ก็จะมีเป็นแบบนี้เนาะ ซึ่งที่ผมบอกไปว่าด่านหรือข้อจำกัดด่านก็จะให้มาดูที่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือ เอ้ยไม่ใช่ดิ อันนี้คือธาตุข้อจำกัดจะอยู่ไอ้สีม่วงชมพูเนี่ยตรงเนี้ย เช่นอันนี้ก็จะเป็น fast enemy หรือแบบศัตรูที่เดินออกมาเร็วนะครับ หรืออันนี้จะเป็น regen enemy ก็คือแบบศัตรูที่เพิ่มเลือดได้นะ อันนี้ก็จะเป็น shield enemy ซึ่งที่ผมบอกไปว่าไอ้เจ้าตัวที่ผมไม่อยากให้เล่นเลยอะก็คือตัว high cost นะครับ หรือเจ้าตรงนี้นี่เอง high cost ซึ่งมันจะทำให้เราปั้นตัวละครหรือแบบวางตัวละครได้ยากขึ้นนะครับ หรืออัปเกรดได้ยากขึ้น และต่อมาก็ ด่านที่ผมไม่อยากให้เล่นเลยนะ จะเป็น Curse Academy นะ เดี๋ยวผมลองหาให้ก่อน นี่นี่นี่ด่านนี้เลย Curse Academy ที่ผมไม่อยากให้เล่นเลย เพราะว่าแบบด่านมันจะมีตัวบินเยอะ แล้วก็ตัวมันจะแบบมันจะมีตัวหนึ่งที่ถึกมากๆอ่ะ แยกร่างได้อีกนะครับ ซึ่งอ่ะจริงที่แบบด่านมันอาจจะยาว ทางมันอาจจะยาวแบบให้เราได้วางแต่ทุกคนต้องคิดด้วยนะว่าด่านมีแค่แบบ 15 wave เท่านั้นนะ ซึ่งไม่มีใครมานั่งแบบอัปเกรดตัวละครที่ตันแล้วขายตัวทิ้ง มันก็มีแหละที่แบบขายตรงนั้นแล้วเอาไปวางช่วงสุดท้ายแต่แบบคือถ้าเล่น tier สูงระดับ 8 ระดับ 9 ระดับ 10 อะไรประมาณเนี้ยมันยากจริงๆ ผมก็เคยลองไปนั่งลงกับคนที่มีเจ้าตัว unique รวมผมด้วยนะมี 2-3 คนอะยังแทบปางตายได้เลยเออประมาณนี้ก็ไม่อยากให้ลง Curse Academy นะสำหรับมือใหม่นะ อันนี้ที่ผมบอกใครที่แบบมือเก๋ามือโกก็ลงลงไปเถอะ ผมคิดว่าพวกคุณก็น่าจะไหวกันอยู่แล้วแหละแต่อันนี้ก็แนะนำสำหรับมือใหม่เลย โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันดีกว่าว่าเจ้าตัวคิริโตะที่ผมมี unique เนี่ยมันจะลงด่าน Summer Portal แบบสบายหรือเปล่าไปดูกัน โอเค ผมลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งนะว่า แนะนำให้ลงเป็นแบบเจ้า tier ต่ำๆนะ ซึ่ง tier สูงกับ tier ต่ำเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับ ข้อดีก็คือมันได้เจ้าคูณตัว reward เยอะ หรือว่าได้เปลือกหอยเยอะมากขึ้นเนี่ยแหละ แต่ว่ามันก็จะเพิ่มระดับความยากขึ้นไปอีกนะครับ แต่ผมแนะนำว่าลง tier ต่ำๆดีกว่า แบบประมาณ 4-6 อะไรประมาณเนี้ยเพราะว่าหอยที่มันได้มากับมันไม่คุ้มกับเวลาเออประมาณนั้นแหละ tier ยากมันก็อาจจะแบบใช้เวลานานมากขึ้น แต่แบบมันก็ไม่ได้ได้เปลือกหอยต่างกันขนาดนั้นนะ มันต่างกันประมาณหลัก 200-300 ถ้าแบบมี buff 100%อะนะไอ้เจ้าตัวคูณหอยอะเออมันก็ไม่ได้ต่างกันขนาดนั้น โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมดีกว่า โอเค ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาในเกมแล้วนะครับ ผมก็จะมาบอกวิธีวางตายผมเลยละกัน อย่างแรกก็วางตัวตังไปก่อน ต่อมาเราก็จะวางเจ้าตัวคิริโตะต่อเลยนะ ก็วางประมาณตรงนี้ก็ไม่ได้แย่นะ ต่อมานะครับเราก็จะวางตัวตังเรื่อยๆเลยตอนนี้ก็แบบให้มีเงินใช้แล้วเนาะ ซึ่งข้อดีของเจ้าด่านซัมเมอร์เนี่ยมันให้เงินต่อ wave ได้เยอะพอสมควรนะในการเล่นเราก็จะอัพตัวตังไปเรื่อยๆเลยเพราะว่าคิริโตะในช่วง wave แรกๆเนี่ยมันแบกไหวอยู่แล้วแต่สำหรับมือใหม่นะครับผมก็คิดว่าไม่น่าจะได้เล่นง่ายขนาดนี้ เพราะว่าเจ้าตัวคิริโตะของผมเป็น unique แล้วก็ damage ตอนต้นเนี่ยมันเรียกได้ว่าให้มาเยอะพอสมควรนะก็หลักหมื่นประมาณ 62,000นะครับซึ่งถ้าทุกคนเล่นเนี่ยก็แนะนำให้ทำตามที่ผมได้บอกไปต้นคลิปนั่นแหละไอ้ตรงนั้นอะผมคิดว่ามันน่าจะช่วยให้ทุกคนได้เล่นได้ง่ายขึ้นกว่านี้แน่นอนอะโอเคพอผมวางตังได้ในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยวางได้สัก max สัก2แล้วเนี่ยผมก็จะมาวางเจ้าตัวโพไซดอนต่อนะเพื่อให้แบบช่วยกันตีได้เร็วขึ้นอะยิ่งจบมอนไว้เท่าไหร่มันก็ยิ่งดีนะเพราะว่ามันจะ skip wave ได้เร็วขึ้นพอผมวางตังได้ตรงนี้จนเต็มแล้วเนี่ยผมก็จะมาเริ่มอัพบูมาต่อนะพอเงินอัพบูมาไม่พอเนี่ยผมก็จะมาอัพโอชิต่อแล้วก็ถ้าเงินยังเหลืออีกผมก็จะใส่เจ้าโพไซดอนเพิ่มเข้าไปที่ผมบอกว่าอยากให้เล่นด่านที่ไม่มีตัวบินเพราะว่าคือคุณจะได้วางแค่ตัวตีกาวนะครับจะได้ไม่ต้องมาโฟกัสตัวแอร์ด้วยเนาะก็จะได้อัพตัวกาวให้มันแบบ damage มันแรงมากขึ้นดีกว่าเราจะต้องมานั่งเสีย2ต่อเพื่ออัพตัวกาวแล้วก็ตัวบินนะซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะมีตัวที่แบบเป็นตัว แนวไฮบริดก็คือแบบ Ground to Fire อ่ะแต่ว่ามันก็ใช้เงินในระดับหนึ่งในการอัพให้ตันอยู่ดีนะ ก็ผมคิดว่าแนะนำสามารถเลือกด่านได้แหละ แต่ว่าถ้าใครไม่มีด่านลงจริง ๆ ก็อย่างที่ผมได้บอกไปลองไปหาเล่นกับเพื่อนที่มี portal หรือว่าถ้าไม่มี portal จริง ๆ แล้วเนี่ยก็ลองไปลงกับฝรั่งดูได้นะเขาก็จะแบบแต่ว่าคุณก็จะไม่ได้เลือกด่านเองนั่นแหละตามนั้นอะแต่ว่าผมคิดว่าพวกเขาก็น่าจะแบกคุณไหวอยู่แหละโอเค ต่อมาเมื่อผมอัพเจ้าตรงนี้ตันหมดแล้วเนี่ยผมก็จะมาเริ่มอัพตัวละครเลยนะตัวละครที่ผมจะอัพก็เป็นเจ้าคิริโตะก่อนละกันน้องๆคนนั้นเขาบอกว่าอยากให้รีวิวคิริโตะงั้นผมจะไม่วางโพไซดอนละกันจะให้คิริโตะโซโล่ให้ดูแต่ผมคิดว่าสำหรับผมก็ว่าน่าจะไหวอยู่นะนี่จะเห็นได้ว่าถ้าเราวางเงินแบบเยอะๆแล้วอะเงินมันจะไม่ได้ปัจจัยหลักๆเท่าไหร่ที่แบบจะทำให้คุณแพ้นะผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวละครมากกว่าแล้วก็นั่นแหละตามนั้นอะเท่าที่ผมคิดได้นะหรือว่า <coughs> ถ้าคุณไม่ได้เล่นด่าน high cost เนี่ยผมว่าเงินก็ไม่น่าใช่ปัญหาสำหรับคนที่มีเจ้าตัวสปีดวากอนหรือบูมาแล้วก็โอชิอะไรประมาณนั้นนี่ผมก็ได้อัพเจ้าตัวคิริโตะตันไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคิริโตะเนี่ยจะเคลียร์ wave ไหวหรือเปล่านะผมลืมบอกหรือเปล่าว่าด่านที่ผมลงเป็น tier 5หรือว่า tier อะไรวะแต่ น่าจะ tier 5แหละน่าจะประมาณนั้นโอเคทุกคนตอนนี้เราก็ได้ดันมาถึง wave 15คือ wave สุดท้ายแล้วนะมาดูกันว่าแต่ผมคิดว่าน่าจะไหวแหละมันตี one hit ขนาดเนี้ยยังไงก็ไหวอยู่แล้วโอเคตอนนี้บอสก็มาแล้วนะครับเจ้าเจสเรียบร้อยครับก็จะสังเกตได้ว่ามันก็ลงคนเดียวก็ผ่านชิวๆได้เนาะถ้ามีคิวนี้กันนะแต่ผมก็คิดว่าแบบถ้าทำตามที่ผมบอกไปก็ลงกับเพื่อนลงอะไรอย่างงี้ก็น่าจะผ่านได้สบายๆแหละโอเคยังไงเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หน้าล็อบบี้กันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังเลยละกันโอเคก็อย่างที่ผมได้บอกทุกคนไปนะว่าถ้าทุกคนได้ทำตามที่ผมได้บอกไปแล้วเนี่ยตั้งแต่ต้นคลิปที่บอกมาทั้งหมดนะผมคิดว่าทุกคนยังไงก็ลงไหวอยู่แล้วแหละเจ้าตัว Summer Event นะครับหรือว่าใครมีไอเดียหรือแบบมีประสบการณ์มีเทคนิคดีๆที่แบบอยากมาแชร์กันก็สามารถเมนไว้ได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะสำหรับข้อมูลผิดๆพลาดๆอะไรที่ผมได้พูดไปเนี่ยต้องขอโทษจริงๆด้วยนะก็ใครที่แบบสามารถมาตอบหรือมาแนะนำแก้ไขข้อมูลอะไรได้เนี่ยรบกวนช่วยคอมเมนต์หรือแบบบอกเพื่อนผู้เล่นท่านอื่นด้วยนะว่ายังไงวิธีเล่นได้ง่ายขึ้นกว่านี้นะครับโอเคก็คลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้แหละสำหรับวิธีการเล่น Summer Event สำหรับมือใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะขอให้ทุกคนมีความสุขและมีความสนุกกับเจ้าตัว Event Summer นี้นะครับผมน่าจะมีเท่านี้แหละก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับขอให้ได้ตัวโรเจอร์กันเด้อไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย